คือเกมที่ดีเนี่ย เราเล่นจบไปแล้วรอบนึงเนี่ย มันต้องเล่นรอบ2ได้เว้ย <laughs> โอเคครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Unholy High ซึ่งผมเคยเล่นจบไปแล้วครับ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูซะ <laughs> วันรอบนี้เราจะเล่นไม่ธรรมดาครับ จะเลี้ยงแต่ไก่เท่านั้นนะครับ เป็นเงื่อนไขในการเล่นรอบนี้ ถ้าตายก็จบคลิปครับ ถ้าก็จะพยายามเอาตัวรอดให้ได้เยอะที่สุดด้วยไก่ ไก่ล้วนๆ แต่ผมคิดว่าเล่นไม่จบอะตายแน่นอน คือผมไม่ได้แคสเกมมา 2-3 วันแล้วครับ คลิปล่าสุดที่เล่นนี่ก็คือโทโฮป่ะ นั่นแหละ เซ็งๆอ่ะ นี่ไงไก่ เราจะเลี้ยงกันตัวแบบนี้นะ เผ่าพันธุ์นี้เท่านั้นครับ ลูกเจี๊ยบน่ารัก ไก่หรือเป็ดวะ ชิปปี้ ชิป จะว่า chicken ก็ไม่ใช่ จะว่าเจี๊ยบเจี๊ยบกับกาบ เอาฮะ ตัวนี้ไม่เลี้ยงนะ เอาไก่อย่างเดียว ไก่ล้วนๆเลย KFC ไป ไม่รับ เราไม่รับนาย นายไปที่อื่นเลย เราไม่รับ ก็เหตุผลที่ไม่ได้แคสเกมช่วงนี้ก็รู้สึกเบื่อๆเซ็งๆครับ จริงๆ มีเกม RPG Maker น่าเล่นอยู่ประมาณ 2-3 เกม กะจะเล่นเกมเก่าๆเลย แต่ก็ไม่เล่นครับ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อารมณ์ไม่ดี เล่นเกมคลายเครียดหน่อย Unholy High ให้มันเร่ง speed หน่อยดีกว่าไหม ผ่านไปช้าเหลือเกิน เร่งหน่อย เร่งอีก เร่งอีก เอาแต่ไก่อะ ไก่ไม่มาเลย โอ้ มีแต่ตัวเดียววะ มันมีตัวเดียวอะดิ ทำไงเนี่ย ทีนี้ อ๋อ เฮ้ย นี่ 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 อ่ะ ตัวเดิม เฮ้ย อย่าบอกนะผมตายคืนแรกอะแล้ว <laughs> ผมบอกผมตาย ผมจะจบคลิปด้วยนะ เชโด เฮ้ย มันไม่มี over ปะ เออ น่าจะใช่ครับ หรือเปล่าวะ หรือมี วิธี over ของมันคือไง นี่ไก่ตัวเมียด้วย อ้าว อ๋อ ให้คลิกที่กระดานบอร์ด quest เค ไม่ต้องสอนเรา เราเคยเล่นแล้ว นายจำเราไม่ได้เหรอ โอ้โห เรานี่ผู้จัดการซาตาน เกมนี้เราจะเป็นซาตานนะครับ คอยดูแลหอพัก ซึ่งเอาพวกนี้มาอยู่ได้ แล้วก็ทำ quest ไป อ่ะ ทำไมกดทำ quest ไม่ได้วะ อ๋อ มันบังคับทำ quest ด้วย เช็ดโตกูยังไม่พร้อมเลย มีแต่ไก่3ตัว จะรอดไหมเนี่ย โอ้ warning แล้วครับ มาฝนตก วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง โอ้โห หากมีลุงข้างๆ อ้าว ไม่ เอาไม่โกลัว โกดิ โก อ๋อ ให้เคาะประตู เคาะทำแมวอะไรเล่า มันยังไม่ถึงเวลาปะ คือเราต้องลุมตีเว้ย มันถึงจะได้ประสิทธิภาพ ได้ผลที่สุดครับ นี่ ต้องลุมหน้าหลังอย่างนี้เว้ย ปาบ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  จิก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  แทะจิกแทะจิก หลบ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  เปลี่ยนคน เปลี่ยนคน เออ นี่ลุม ไง กลยุทธ์เราเรียนมา เราเล่นจบแล้วจะเถียงเรา เดี๋ยวไมค์ผมดังป่ะผมขอดูหน่อยนะดังใช่ไหมโอเคดังอยู่แหละโอเคอยู่ เอาแล้วไม่บังทำไมล่ะครับ ไมค์ดังก็อย่าบังครับก่อนที่การต่อสู้ต่อไปจะมาเนี่ย ต้องเพิ่มเลเวลความท้าทาย talent ไม่ใช่หรือเปล่าความ talent ความทะแนนไม่สนใจอ่ะตอนนี้อ่านผิดอ่านถูกอ๋อห้องนี้ราคาถูกมากเลยจิ๊บ จิ๊บจิ๊บนี่จิ๊บจิ๊บนี่ลูกเจี๊ยบป่ะเป็นไก่ใช่ไหมตกลงอันนี้ปี๊บว่ะห้องนี้โคตรเจ๋งเลยปี๊บอ๋อ ห้องนี้โคตรเจ๋งเลยปี๊บชีพอ๋อแต่ละคนมันชีพมันชีพเอาอ๋อมันไม่ได้บอกว่าชีพปี้ที่ราคาถูกใช่ไหมมันร้องปี๊บปี๊บ ไม่เอากระดูก อันนี้เราเล่นเผ่าเดียวยิ่งเผ่าไก่นี่กากมากเลยนะมันจะเล่นจบไหมเนี่ยเล่นได้ถึงไหนวะอยากรู้เหมือนกันอะอยากลอง อยากรู้อยากลองมาครับ ด้วยความสามารถของไก่แล้วเดี๋ยวจำได้ว่าถ้ามันใช้ยา ยานี้มันจะหาคู่ได้500เยดโด ต้องทำครับต้องทำจำเป็นต้องทำ มันจะมีคู่รักเข้ามาอยู่ในห้องมันอะแล้วจะมี2ตัวแม่มดมาว่ะ ตืดตืด ตืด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  เอาตัวนี้ไม่อยู่เหรอเยดโด กลับก่อนกลับก่อนโอ้ยิง ออกมาลุมมัน จิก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 เอ็งจิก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  ตาย ชิวๆดีเกมนี้ครับ พูดถึงเรื่องเกม RPG Maker ที่จะเล่นต่อไปก่อนแล้วกัน คืออยากให้เล่นแนว แบบดราม่าใสๆแบบไอ เกมอะไรนะ Wizard of White Box แต่อาจจะไม่ได้โรแมนติกแบบนั้นก็ได้นะ ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องจะดีเท่ากันหรือเปล่า หรือว่าอยากให้เล่นแนวหลอนๆไปเลยครับ มันมีเกมหนึ่งที่แบบ ค้างไว้นานแล้วผมเล่นไป part เดียวเว้ยแต่มันน่ากลัวมากเลยจำได้ว่ามันน่ากลัวแต่มันเล่นยาก ผมเลยไม่ได้เล่นต่อมั้ง มันตอนนั้นเป็น demo ครับ ตอนนี้ตัวเต็มมันออกแล้ว คืออยากให้เล่นเกมน่ากลัวหรือว่าอยากให้เล่นเกมที่มันเนื้อเรื่องดราม่าเอางี้ดีกว่า ก็บอกได้ จะเลือกมาสักเกมหนึ่ง นะครับ จริงมีหลายเกมเลยที่น่าเล่นแต่ไม่เล่นซะงั้น ส่วน If My Heart Had Wings เนี่ยเดี๋ยวเล่นต่อครับ ส่วนฮิกุราชินี่โดนด่าครับ ยับ <laughs> ผมก็ไม่อยากทำต่อถ้า คอมเมนต์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตามนั้นครับ ผมอธิบายส่วน Rune Factory ที่ อันนั้นน่ะเดี๋ยวเล่นใหม่เลยเริ่มใหม่เลยที่หลังครับ แต่คงไม่เล่นตอนนี้เล่นตอนนี้ไปก็แหลกๆกระตุกกระตุก เสียสายตาคนดูเสียสมองคนเล่นด้วยเสียประสาท แบบอารมณ์เสียหงุดหงิดเปล่าๆจริงไหม ผมเคยเล่นแล้วอ้าว ดีดีดีย้ายมา2ห้อง คือผมเคยเล่น Rune Factory ไปแล้วครับ ผมเล่นพยายามจะเล่นต่อประมาณ2รอบ ซึ่งอัดไปเว้ยโปรแกรม Action อะตอนนั้นใช้โปรแกรม Action อัดแล้วแม่ง อัดไม่ติด แล้วเล่นรอบนึงนี่ประมาณ2ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วแบบอัดไม่ติด คือแบบ มันจบลงแล้ว ไออารมณ์ประมาณแบบไอเน็ตหลุดอย่างนั้นเลย อ๋อเร่งเวลาไปแล้วกันครับ มันเหลวไหลอ่ะ ห้องว่างห้องนึงด้วย ปั๊ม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 ลูกกันแล้ว โอเค เดี๋ยวดูว่าพวกมันต้องการอะไรบ้างไหม อ๋ออยากได้พัดลมไฟฟ้า จิ๊บ Give me electric fan มาอันนี้มา Give me CD player Give โอ้เรื่องมาก CD player อยู่ไหนวะ เอ๊ะ CD นี่มันหมายถึงเครื่องเล่นวิทยุ เครื่องเล่นเพลงเนี่ยเหรอ อ๋อดีดีดี อ๋อ มีคู่ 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 ฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่ อ๋อ มีแต่หนุ่มรอ มามามาสนใจมาอยู่ห้องพี่ไหมน้อง อ้าว ไปแล้ว ไม่มาแฮะ เดี๋ยว quest จบแล้วนี่หว่า ลืมทำ quest ใหม่ โทษ รับ quest ก่อน แล้วมันจะสู้ไหวไหมว่ามีแต่เป็ด ผมก็สงสัยนะ มีแต่เป็ดมีแต่ไก่นี่ไหววะเนี่ย ผู้พันเซนเดอร์ฝากฝังเรามา KFC ชัดๆ แล้วแม่งจะรอดไปถึงกี่ชั้นวะ ชั้น2นี้ก็ไม่น่ารอดแล้ว อะไรนาย อ๋อ ชื่อเจฟ เจฟฟึ่มมึมมึมมีตัว M ด้านหลัง ฟึ่มมึมมึมมึมเลย มารุม ดู กองทัพไก่เป็นร้อยจะต้องการอะไรอีกเล่ารบ เป็นไง อย่า แถวนี้ไก่ดุ อย่าเข้ามา ใครอยากได้เกมนี้ครับ มันมีขายอยู่บน Steam นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ครับ ไม่รู้สนับสนุนร้านไหนครับ ก็ มันถ้าจะให้คุ้มเนี่ย รอตอนลดราคาก็ได้ครับ มันลดเยอะอยู่ผมว่านะ มันราคาไม่แพงอะ่ะ จำได้40 ประมาณ 40 บาทปะไม่แน่ใจนานละนานละ นั่นแหละครับ ส่วนใครที่อยากดูตัวเกมเต็มๆ ก็ไปดูภาคหลักที่ผมเคยเล่นไว้นะครับ เดี๋ยวแปะ playlist อะไร playlist ไว้ด้านล่าง เล่นจบหมดแล้ว ไป เร่งเวลา ผมลืมวิธีเล่นไปแล้วนะ อาจจะมึนๆ เออๆหน่อยก็ เข้าใจผม นะครับ เข้าใจครับ ต้องเข้าใจแหละครับ ไม่เข้าใจก็ <laughs> เชิญ exit ครับ <laughs> ที่นี่ทุกคนต้องเข้าใจผมครับ ตอนนี้ผมอารมณ์ไม่ดี <laughs> โอเค ตอนนี้อยู่ในโหมดเห็นแก่ตัวและเอาแต่ใจ ไม่ว่าใครจะมาต้องตบมัน มาเอาวันนี้ไม่อยู่ห้องนี้ กำลังรู้สึกเขินๆกันอยู่เลยนี่ไงจูจีกันอยู่ออกมาเจอรุงมากวน โอ้ยห้องนี้ไม่มีผัวไม่มีเมียตายได้ แรงงานนรกชัดๆปล่อยไก่ตาย โอ้ตายไปแล้วหนึ่งคน ต้องซื้อยาให้มันปะ ซื้อยาให้มันปะไม่แน่ใจ potion heal เฮดอ๋อฮิวเลือดไปไปเอายาไปหน่อย อย่าไปซีเรียสกับไก่ที่ตายไปครับ เกมนี้สร้างมาเพื่อ เราจะเล่นแบบโลกสวยไม่ได้อะคือมันยังไงมันก็ต้องตายอะที่ผมเล่นมาจนจบผมรู้ชะตากรรมว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น นะครับ ยังไงมันก็ต้องตายครับ แล้ว quest ผ่านยังวะโอมาครับ คนใหม่มา ไก่ใหม่มาเอาผ่านแล้วนี่ ไปต่อดิลุยอ๋อทำอยู่ยังไม่เสร็จยังไม่ผ่าน อันนี้กำลังรีเลือดครับ ฝันดีด้วย ฝันกลางวันอ๋อมันก็จะบอกว่าเป็ดพวกนี้ต้องการอะไรทำอะไรอยู่ได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูดิ Give me orange deck อ๋อ เอากล่องไปเป็นโต๊ะเขียนหนังสือ Happy Wallpaper Happy Wallpaper เหรอโอ้ยให้อยู่ห้องเดียวอะเราโอ้จะบอกว่าจะให้ห้องอื่นแล้วดูตังค์เนี่ยเทพ wallet ไม่หมดแล้วเนี่ย wallet นี่แปลว่ากระเป๋าตังค์นะครับ ก็คือหมดแล้วนั่นแหละเอาง่ายๆ แม่งตังค์ในกระเป๋าแม่งหมดไง โอ้โหลุงนี่แม่งไม่เข็ดไม่หลาบอ๋อพาเมียมาด้วย ลุงพาเมียมาอ๋อนี่รักษาอยู่ปั๊มปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊ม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 มาลุงเก่งนักเหรอลุมเออหน้าหลังหน้าหลัง จึกจัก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 ตายตาย เออเป็นไงแผนเราดี ตื้อ quest complete ถ้าคลิปนี้ยาวก็ขอโทษนะครับ ไม่รู้แหละ เอาผมไม่รู้ว่ามันจะยาวแค่ไหนด้วย ผมเล่นจนกว่าผมจะหมดแมนชั่นหรือไม่ก็ มันมี over ป่าวะผมจำไม่ได้ over นี่คือยังไงวะ เราโดนปล้นเงินนะมันก็ไม่ over นะ เอ๊ะมันไม่มีทาง over นี่วะแล้วผมก็ไม่มีทางเล่นจบด้วย เอาเป็นว่าถ้าไก่ผมหมดแมนชั่นเนี่ย คือ ยอมแล้วอะไรอย่างนี้ แต่มันจะมี quest ที่มันแบบเราไม่มีทางชนะนะ ไอที่มันชื่อซิกฮาร์ดมาบุกอะไอคนขี่ม้า ไอ้นั่นเลยฮะไอ้นั่นเลย ไอ้นั่นเลย ไอ้หน้านั้นเลย เอายาให้มันก่อนตังก็ไม่มีจะให้ห้องอื่น Give me player card โอ้อยากได้การ์ดยูกิมานั่งเล่นในบ้าน อ๋อปะปะปะนายคนนะตังหมดแล้วไม่ต้องขอกูละนะฮะ The Gang มารับ quest อย่างเดียวครับจังหวะนี้ เดินหน้าแล้วทำ quest อย่างเดียวทำ quest หลักด้วย quest เสริมไม่ทำอะไรอ่ะกากบาทนี่คืออะไร ไม่มีตังค์จ่ายค่าห้อง โอ้โห 14G เองไอแมวเอ้ย ให้ไปตั้งเยอะนะเว้ย โอ้โหเซ็งเลยเซ็งเลยเซ็งเลย มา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 เปิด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 ปั๊มอะไรกันนักหนาเปิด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 มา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 โอ้ the gang มาว่ะหัวขโมยว่ะป้าบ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 มาอุ้ยเก่งมันโหดว่ะอุ้ยหลบหลบหลบโอ้ตาย ตายแล้วอ่ะ โอ้สู้ไม่ได้ไม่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  work ว่ะใช้แต่ไก่แม่งไม่ work ว่ะเฮ้ยอย่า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 ตังเราอ่ะโอ้ตังเราถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดักตีมันต้องเอาตังคืนต้องเอาตังคืนแหละออกมาออกมาสู้สู้สู้โอ้เอาตังคืนมาตัง <laughs> เขินเลย อ่ะเอาเขิน เขินเลย 0G ไก่ตายห่าหมดกี่นาทีวะเนี่ย15แล้ว เฮ้ย มันตายหมดแล้วอะ <laughs> บายบายสรุปว่า โอ้เผาไก่นี่กากใช่ไหม ไม่ไหว อะไรวะคือผมคิดว่ามันจะอยู่ไปได้นานๆแต่มันจบลงแล้วบ๊ายบาย